สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพาไปตาม คนดวงเฮงอีกเด้อ แม่น้อยพ่อโชคไส้ น้องกุ้งเรียกน้องกุ้งเขาเด้อค่ะเด้อ พา FC ไปตาม ไปซุ่มไปแซวดีใจนำกันเนาะค่ะเนาะ มันถือเลขหลายหลายว่าซั่น เลขเพิ่นมาอัน เพิ่นก็เลยบ่เว้าสู่ฟังดอกโตนี่เพิ่นเลยพากันซื้อเอาครอบครัวเพิ่นนี่ล่ะค่ะ ที่แรกถามก็ว่าอันบ่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแต่27น้องก้อยบ่พอทิศ
727
วันมื้อสุดท้ายเพิ่นเลยพากันจัดหนักเลยเพิ่นอัน8228จ้ะ เงินเข้า500,000กว่าครอบครัวเพิ่น
ครอบครัวสุขสันต์
ครอบครัวสุขสันต์เลยจ้ะ
ตัวพอทรงไส้แหล้วเพิ่นบอกให้ลูกเพิ่นจัดรถ
พอน้องกุ้งเพิ่นสอบตกเนาะ นี่จ้ะต้นกอบเงินเพิ่นออกดอกสู้ส่อบานสะพังเลยจ้ะ กอบเงินบ้านน้องก้อยเด้อนี่คือว่าน้องก้อยได้หลายอีกแล้ว
น้องก้อยได้ด้วย
หืม ปาดพวดฟังเด้อ
น้องก้อยได้ 150,000
FC เอ้ย
น้อยๆถือทั้งล่างทั้งบนนี่
แม่น้อยเขาตั้งล่างตั้งบนอีกแล้วว่าซั่น นี่ล่ะคนบุญเบิ่งรถ FC เอ้ย
มันนั่นเนอกคนเนาะ
นี่แต่ลูกสาวละได้แล้วก็วันอาทิตย์ก็เป็นวันที่ 28พ่อก็เลยว่ามันนอนคิดโทรศัพท์เล่นปั๊บปั๊บอยู่มันคิดจังไหนวะนี่
ก็เลยใส่เลย นั่น
มันก็ใส่ร้อยคูณร้อยโลดแล้ว8228
ตาใจเนาะจ้ะ
ออกว่าเต็มเต็ม <laughs> เลขแค่กันเนี่ย
โอ้ย
เอ้า คนบุญตัวดีว่าสนดอกแพ้ได้หนึ่งเลยเสียหนึ่งได้หนึ่งสนดอก
เรียกมันเป็นนักมันเป็นนักอันนั้น เป็นนักของเฮา
อืม ถึงออกตัวนั้นขอลองด้วยกับคือเฮาหานี่เฮา
ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หาบ่แต่ละมื้อเฮามีแต่หามีแต่เฮ็ดอยู่นี่มีเวลา
ส่องโพธิตไม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคกันเด้อจ้ะเอาบักขามมาแต่ไสนี่แม่เฮา
บักขามอีจ่า ย่ามย่ายสั่ง
ถามไม่เพชรบูรณ์เอากินดู
ขึ้นหน่วยใหญ่แท้
ขามอันอีจ่า
ป้าดเสือบักขามหวานแม่เฮาเด้อนี่
อยู่เรียนย่ายหมู่นานย่ายนะ
เพิ่นน่ะจ้ะ
เขาอัน
อันของเขาไทยเพิ่นเบิ่งแน่
บักขามเขาสุก
ของอันพ่อเฮาสุกยังจ้ะ
กำลังสินั่น ยังพุ่นละไปประมาณปลายเดือน
ขามหวานมาแต่เพชรบูรณ์เพิ่นเด้อบ้านพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย FC มาเด้อมากินข้าวนำนี่เด้อน้องกุ้งอีหลาคือว่าถือเลขหลายเถอะลูก
ให้เขาเนี่ยของ
จ้า
โอ้ย
ได้เลขหยัง
ได้เลขตัวใด
ได้เบอร์
ได้เลขได้อันได้เลขลงคะแนนนี่แล้ว
คะแนนเจ้าของ
คะแนนเบอร์
เบอร์คะได้82 คะแนน
คะแนน
เอ้ย
วันที่28ได้82 คะแนน
เพิ่นน่ะฟังเด้อ FC
แค่เพิ่นแต่ว่าได้เงินขึ้นเบิด
แพ้เพิ่นแต่ว่าได้คืนจ้า
เพิ่นน่ะฟังเด้อคนบุญน้อยล่ะเนาะเห็นทันตาเลยแม่นบ่ นี่ล่ะ
จ้าก็ดีใจ
เฮาคิดดีทำดีเนาะ
จ้า
เฮาเฮ็ดเต็มที่แล้วแม่นบ่ล่ะ
จ้า
คือว่าอันน้องก้อยก็ได้หลายแม่นบ่
จ้าได้หลายคือกัน
ฟังเด้อ FC
ซื้อน้ำใหญ่เพิ่นเด้
ซื้อน้ำเอี่ยเพิ่นว่าซั่น
สีน้ำใหญ่ก็โอนค่าขนมไม่น้องให้ร้านเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นน่ะน้องก้อยได้จักแสนนี่ล่ะเว้าสู่ฟังหน่อย
น้องก้อยมันก็ได้150,000
150,000
น้องกุ้งได้เท่าไหร่บัด
ได้แสน
เพิ่นน่ะฟังเด้อแม่เฮากับน้อง นี่ล่ะคนบุญใจ FC บ่ต้องไปคิดหยังดอก แต่ว่างวดสิมานี่ FC ฝากถามข่าวนำนี่เด้ออย่าลืมแบ่งปันนี่เด้อหล่ะเด้อ
จ้า
แบ่งกันคือเก่าเนาะลุงเนาะ
จ้า
ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภเพราะว่าตามน้องก้อยคือเก่านั่นล่ะน้องก้อยคนบุญ บักขามเพิ่นก็เป็นหน่วยดกดกจะฟันสีทองว่าซั่นเต็มอากลากอยู่ เนาะคนดวงขึ้นเนาะค่ะเนาะปลูกอีหยังก็เต็ม บ่อึดบ่อยากจ้ะจักบักพร้าวจักบักขามหวานพันธุ์สีทองเลยจ้ะนี่ บักมี่ก็เต็มเพิ่นว่า นี่ล่ะลูกเต้าขนุนนำจังซี่ล่ะ ปลูกไว้ก็เป็นลูกเป็นหมากบักขนุนก็ได้
นี่ล่ะงวดสิมาเพิ่นว่าให้ซื้อตัวนี้ล่ะงวดสิมา
งวดสิมานี่เพิ่นว่าเพิ่น เร่งใส่คือกันนี่
524นี่ล่ะเพิ่นบอกมา
<laughs> 52
มันขึ้นสุดท้ายมันก็คือมักๆจังไดมันคือจังเป็น จังไดนะมันก็เลยว่าคือเกียร์ไปได้แม่ นะก็บ่ได้บอกผู้ใดนะมิแต่ว่าซื้อไปได้แม่พยามันพยา
มันเป็นมันสุดท้าย
น้องก้อยบอกขึ้นสุดท้ายว่าแม่เฮาอัน85ตัวนี้จ้ะ
มันบอกเมื่อบ้านนี่ล่ะมันสวยละล่ะ
กับ บ่
มันว่าซื้อกันไว้ในเด้อหามันแมนมันวางซื้อเป็นสีมักๆว่าสั่นมันวางเอามันคือหมวกคือกูอันนั้นเลขอันนั้นดอกอันเลขเขาฝันดอกตัวนั้นนั่นเลขก้อยฝันอันนี้มันมักเอาซื่อๆนี่มันวางสี
ก็เลย ขาดคนสิได้เนาะจ้ะเนาะ
รู้ได้แต่มันจะได้หามันอย่าง
แต่ว่า 28นี่เป็นเลขน้องกุ้งแม่นบ่มื้อเฮาอันบ่ได้กันนั่น
น้ำผู้ใด เลข 82นี่เลขคะแนนมันกะคัก
เลขคะแนน 82
82นี่ล่ะ
อืม
ซื้อ
แต่อีก้อยมันยังบ่เนี่ยมันยังไปใส่82น้ำเอี่ยมันบ่เนาะ
เห็นบ่ล่ะ
อ๋อคนมีบุญ
ช่วงยังกระจุ่มกับบ่ย้ายที่กันล่ะได้ก็ได้เนาะแต่ยังใครยังจะขึ้นมา
เบิดหลายก็บ่ได้ก็บ่ว่าเสียดายบ่ได้เสียดายจังเม็ดมีได้มี
จ้ะจ้ะ
จะได้หัวเดือนจึงก็โอนให้หลานทันที
เสีย
จังใดก็ตามต่อได้ FC เด้อแม่เฮาเว้าสู่ฟังแล้วเด้อค่ะเด้อ
มาเด้อซื้อย่ายซื้อย่ายกินกับตาเด้อ
แต่ว่าซุ่มนั่นก็สิไปหาใจซุ่มอยู่ในมันบุ่งละบาดนี้
นี่ล่ะค่ะมาบ้านคนดวงเฮง ค่ะก็มาซุ่มมาแซวเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้มือสุดท้าย แม่พิมพ์ก็บ่ได้ออกมาตามอีกที่แรกว่าอัน บ่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่าน้องก้อยนั่นมาคิดมัก85ก็เลยบอกแม่เพิ่นซื้อ แต่ว่าเลข82เป็นเลขของน้องกุ้งเนาะ เลขคะแนนเพิ่นนี่ล่ะ82แล้วก็วันที่28เพิ่นก็เลยจัด ก็เลยบ่ได้บอก FC ดอกค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวงวดสิมานี่เพิ่นว่าเพิ่นสิให้ใหม่ดอก จังใดก็เป็นกำลังใจกันไปเด้อค่ะเด้อตามต่อเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ